สวัสดีครับเพื่อนๆผมพนมอิมนะครับ ก็วันนี้พนมอิมนะครับ เข้ามาที่สวนมะม่วงนะครับ เพื่อที่จะมาให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับผมในระยะช่อดอกนะครับกำลังบานนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตามพนมอิมไปชมการให้น้ำให้ปุ๋ยกันนะครับผมไปครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ มะม่วงนะครับ ช่อดอกกำลังบานเต็มสวนเลยครับ นี้ทำการดึงไปเมื่อวันที่สามตุลาคมนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ส่วนต้นข้างๆกันนี้เป็นมะม่วงเพชรบ้านลาดนะครับนี่ครับ ครับเพื่อนๆในระยะช่อดอกกำลังบานแบบนี้นะฮะ มะม่วงต้องการน้ำนะครับผมเพื่อที่จะมาเลี้ยงลูกนะครับเพื่อนๆนะ ก็เราต้องทยอยให้น้ำนะครับให้ปุ๋ยนะครับช่วงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ฮะ โคนต้น อ่าเนี่ยฮะ เพราะว่าดินเริ่มแห้งนะครับเพื่อนๆนะฮะดินเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวพรหมอิมก็มาให้น้ำนะครับ เรามาดูปุ๋ยกันนะครับเพื่อนๆนี้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอครับพรหมอิมใช้ปุ๋ยเคมีนะครับสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับเพื่อนๆนี่ครับ เพื่อนปุ๋ยนะครับ แล้วก็หว่านไปเลยครับ ใต้โคนต้นนะฮะ อันนี้ พรหมอิมไม่ได้จัดการหญ้านะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งแล้วปล่อยเลยครับผม นี่ครับ สองสามกรัมโอเคครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับ การให้น้ำของสวนพนมอิมนะครับก็คือจะลากสายยางนะครับ แหล่งน้ำก็คือจากโครงการเกษตรแปลงใหญ่นะครับเพื่อนๆนะครับต่อแท้งน้ำขึ้นนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ ชาวสวนนะครับได้ใช้น้ำกันนะครับเพื่อนๆ ส่วนปุ๋ยพ่อน้องอิม ให้ ต้นละประมาณ สองถึงสาม กรัมนะครับเพื่อนๆ นะ เนี่ยแล้วก็ให้น้ำตามนะฮะ ลดบริเวณที่เราหว่านปุ๋ยไว้นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆสาเหตุที่ให้ปุ๋ยเขา สองถึงสาม กรัมก็ เราจะให้กันเรื่อยๆนะครับให้เขากินได้ อ่าอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวพ่อน้องอิมก็จะมาให้น้ำนะครับให้ปุ๋ย อยู่เรื่อยๆนะครับนี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะแหล่งน้ำของเรานะฮะระบบน้ำ ก็จะเป็น โครงการนะครับเกษตรแปลงใหญ่นะครับผมก็ต่อผ่านสวนนะครับแล้วก็จะมีมาตรนะครับผมก็จะเก็บค่ามาตรอ่า ไม่แพงครับเพื่อนๆนะหน่วยละบาทนะครับนี่ก็ต่อสายออกมานะฮะนี่พ่อน้องอิมก็ต่อสายไว้นะครับ แล้วก็เราก็จะลากสายนะครับไปรดตามสวนนะครับเพื่อนๆรดตามต้นเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe นะครับสั่นกระดิ่งให้พ่อน้องอิมกันด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ